สวัสดีจ้า มิกกี้มินนี่ครัวอิสานจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมากินไข่ลูกเนาะจ้ะหรือว่าไข่โตเนาะจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไข่โตจ้ะอันที่เป็นแบบ เป็นสีนะสีนี้คาบนี่จ้ะมันบ่แม่นขี้ไก่เด้อจ้ะพี่น้อง มัน ที่เป็นหน่วยที่แตกนี่จ้ะ หน่วยที่แตกแล้วก็น้ำมันไหลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอาจจะมืดๆแน่นะจ้ะพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศครึ้มๆจ้ะฝนสิตกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีแหนมจ้าแหนม แหนมมาแต่หนองคายจ้ะพี่น้อง แฟนเพิ่นกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มจ้ะน้ำจิ้มกินกับไข่ลูกนะจ้ะ แล้วก็มีผักกินแกล้มจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อ จังใดก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อจ้าทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะที่เขามารับชม แล้วก็กดติดตามให้หมดเป็นกำลังใจให้นะคะเด้อ มาจ้ามากินนำกันจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าสำหรับคนที่บ่กิน ไอ้ไก่ลูกเนาะจ้ะเนาะแบบไข่โตจั่งซี้นะ จ้ะ แซ่บเด้อค่ะพี่น้องหอมๆจ้ะ ไข่ที่แบบเป็นโตที่อยู่ในเปลือกไข่จั่งซี้มันจะหอมกว่าเป็นไหม้เด้อจ้ะพี่น้อง อันเป็นไหม้น่ะมันจะบ่บ่ค่อยหอมเนาะที่เขานึ่งนำตลาด จ้ะมาจ้ะพี่น้อง แซ่บบ่ดิบเด้อค่ะ เขานึ่งโดนละ อืมหอมค่ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ มันก็ผักค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ผักแพรว แนวกินกับเราก็มีแตงโมจ้ะพี่น้อง เจ้าพี่น้องส่วนนี้มันจะแซ่บๆตรงก้นมันนะจ๊ะมันมีไข่เหลืองๆ แซ่บจ้ะพี่น้องลองกินมาด้วยจ้ะมันแบบหอมน้ำนัวนะคะเนาะ อยู่ข้างนอกฝนก็เริ่มมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ฟ้าครึ้มค่ะ เม็ดฝนก็กำลังแตกลงมา แซ่บจ้ะพี่น้องคันไผมักกินเนาะ มันจะออกเหลืองๆก้นมันจ้ะ เป็นไข่ กินกับตำบักหุ่งแห้งแซ่บค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มจะออกรสแบบสมๆเลยจ้ะพี่น้อง สม ของสมไม่เผ็ดจ้ะ หมดตำใส่ขิงน้ำจ้ะพี่น้อง แซ่บ จ้ะพี่น้อง อืมตัวนี้หอม เอาตัวไหม ไข่ทุกโตเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บ หอม แต่สมัยมดเป็นเด็กน้อยมดก็มากมากจ้ะ ตะกี้มันสองหน่วยบาทนะจ้ะพี่น้อง กล่องมืดมืดแล้วจ้ะ ข้างนอกฝนก็สิตกแล้วฝนรินล่ะ เนาะ ดูกินน้ำนัว น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวนำจ้ะพี่น้องแซ่บ กินกับผักแพรวสะระแหน่ เข้ากันคักจ้ะ จ้ะพี่น้องตรงไข่เหลืองๆมานี่ แซ่บๆจ้ะ ผักอิหยังวะนี่ ผัก ผักเหมือนผักอีตูจ้ะ หมดกับบ่ฮู้คือกัน หอม มากับพี่น้องกินแหนมใบบักยมนะคะเนาะ ซิมเบิ่งจะอันก่อนนะเป็นหรือยังเพราะว่าห่อมื้อเช้านี่ค่ะ เขาเจ้าห่อมื้อเช้านี่แฟนก็สั่งมาเนาะ สั่งมาเพื่อแม่ในบ้านพร้อม มันจะซิมเบิ่งเนาะเป็นจั่งใด นี่จ้ะมันจะได้ประมาณส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องห่อหนึ่งเนาะ อืม ตอนแรกจ้ะจะสม พริกร้อนอย่าใส่นะพี่น้อง อืม เข้ากันขนาดจ้ะพี่น้องก็บอกพริก กินแตงโมจ้ะพี่น้องแก่ข้าวปากนะคะเนาะค่ะ คลิปนี้มดก็มีซ้ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง มากินไข่ลูกแล้วก็มากินแหนม มากินแตงโมให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า คลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า